ประกอบไปด้วยแพทย์14รายแล้วก็มีพยาบาลอีก4รายประจําอยู่ทําหน้าที่นะคะตามแพทย์แล้วก็พยาบาลในการตรวจรักษาผู้ป่วยตามจริงซึ่งเขาระบุว่าแพทย์ AI ที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยได้รับการทดสอบตามใบอนุญ,ญาตแพทย์หรือว่า m e d i c a Quality ของสหรัฐอเมริกาซึ่งใบอนุญ,ญาตนี้เนี่ยมันจะเป็นการสอบนะคะเหมือนเป็นการตอบคําถามในการสอบใบอนุญ,ญาตประกอบวิชาชีพแพทย์ของสหรัฐ บททดสอบกำลองกระบวนการดูแลผู้ป่วยทัาย้าและผู้ทีมีการติดตามผูงซึ่งทีม AI <c oughs> แทนได้แม่นยำถึง93.6เปอร์เซ็นต์ค่ะนอกจากนี้ยังระบุว่าระบบ AI ทัง้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยโมเดลภาษาขนาดใหญ่แพทย์แพทย์ AI สามารถรับสาร ป่วยได้เนื่องมืดคนในเวลาเพียงไม่กี่วันซึ่งเป็นงานที่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะคะที่ทำหน้าที่เป็นแพทย์เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะถึงสองปีถึงจะได้จำนวนนี้ค่ะน้องหนนะก็เป็นกรุงเทพมหานคร7,400กว่าคนอันดับสองชลบุรี4,500กว่าคนสามโคราชครับ2,900คน แล้วก็นนนทบุรี2,343คนกลุ่มอายุที่มีผู้ป่วยมากที่สุดเนี่ยก็คือช่วงอายุ30-39ปีครับในวัยทำงานเลยครับแม่ลูกจันเขาเขียนถึงเรื่อง ร่างพระราชญัตินุประมาณรายจ่ายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมานี่นะครับแม่ลูกจันมองว่าหลังร่างพร์บงนประมาณปี69ผ่านก่เเ็็นชอบวาระแรกของสภาผู้แทนราษฎรการเมืองไทยเปลี่ยนสำคัญคือการปรับคอรมอถึงเวลาต้องขยับข,ขัวครั้งใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานในเวลาเดียวอีกสองปีถึงเวลาต้องรื้อโคลตารกระทรวงกันใหม่เพื่อแก้ปัญหาขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลถ้าการปรับครมลชุดใหญ่ไฟกระพริบอาจจะทําให้พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคต้องถอนตัวออกจากรัฐบาลก็ดีกว่าต้องทนทู่ซี้อยู่กันแบบนี้อีกสองปีแม่ลูกกันมองว่า ถ้าตกลงแบ่งโควตารัฐนทตรีไม่ลงตัวก็ถึงเวลาต้องหยุดสภาคืคอนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชน,ชาชนตัดสินใจจะเลือกพรรคใดเป็นรัฐบาลล้างกระดานการเมืองใหม่ดีกว่าปล่อยให้ความขัดแย้งคาราคาซังซึ่งเกิดผลเสียต่อรัฐบาลเดีและผลเสียต่อประชาชนรีบแตกหักกันซะตอนนี้ดีกว่าอยู่ แม่ลงจันทร์สำหักเขาเขียวของไทยรัฐครับเอาละครับพักกันสักครู่เดียวแล้วก็กลับมาครับสวัสดีครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์วันจันทร์นะฮะวันนี้วันจันทร์ที่ที่สองมิถุนายนวันนี้เป็นเดือนมิถุนายนครับวันจันทร์ที่สองมิถุนายนวันนี้ปกติก็จะต้องไป ไปส่งลูกทำงานนะ่ะแต่วันนี้เป็นวันหยุดหยุดราชการมาติคอรมอนะฮะมติคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะกำหนดให้วันนี้เป็นวันหยุดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีพรูนี้เป็นวันเฉลิม,ลม,ม,าาลมก็หยุดวัน ซึ่งเป็นวันคานะก็จะหยุดวันนี้วันหนึ่งวันจันทร์รับเพื่อที่จะให้จะให้ปีมีวันหยุดต่อเนื่องครบสี่วันเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวนะฮะยังยังยังมีมติคอรมออีกอีกวันหนึ่งนะฮะที่ที่จะให้หยุดเป็นพิเศษเนี่ยก็คือวันนู้นฮะวันวันที่สิบเอ็ดสิงหาวันที่สิบเอดสิงหาเพราะว่าวันที่สิบสองสิงหาเป็น เป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมเป็นวันเฉลิมของของพระราชินีสิริกิตนะฮะก็เป็นเป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันหยุดแล้วก็จะคอรมอก็ประกาศให้หยุดวันวันจันทร์ที่11สิงหาคมอีกวันหนึ่งก็จะมีวันหยุดพิเศษเพิ่มมาจากวันหยุดพิเศษปกติขึ้นมานี่เป็นไปตามมติคอรมอเมื่อเมปีที่แล้วครับวันนี้ผมก็เลยชิวๆฮะสบาย ขับรถไปไปดูต้นไม้ของผมที่ที่ที่สวนวันนี้ก็ดูลักษณะของเมฆแล้วก็มีเมฆก,กระจายไปทั่วฮะคิดว่าแดดคงไม่ค่อยร้อนเท่าไหรเ่เมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะผมผมผมฟังฟังในเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าโซลารูปอะ โซลารู้ก็คือไฟฟ้าไอ้ไอแสงโซลาร์เซลล์ที่ติดตามตามบ้านต่างๆนะครตอนนี้ตอนนี้พูดพูดถึงเรื่องเรื่องค่าค่าไฟนะค่าไฟฟ้าในในบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่ามันแพงมันแพงกว่าลาวมันแพงกว่าเวียดนามมันแพงกว่าเขมรอะไรเงี้ยคือคือเขาบอกค่าค่าไฟมันแพงกว่าไฟฟ้าบ้านเราแพงกว่าแล้วก็จะมีการชี้แจงว่า บ้านเราเนี่ยที่เหตุที่ค่าไฟแพงเพราะมีการสำรองสำรองไฟคือเราเราจะผลิตไฟฟ้าเกินเกินกว่ากําลังที่จะใช้เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดไฟกระชากหรือเกิดปัญหาหอะไรพวกนั้นเพราะว่าถ้านักลงทุนที่ที่จะมาลงทุนในในประเทศที่มีเสถียรภาพทางทางไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ต้องดูดูเรื่องนี้ด้วยนะว่าไฟฟ้าของประเทศนั้นอะ่ะโอเคไหมมีสำรองไฟแแบบเพียงพอที่จะ ใช้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรของเข้าไม้เงี้ยอย่าง,อย,างอย่างลาวกัมพูชาเนี่ยเขาเขาไม่ไม่เสียรียเนี่ยไฟเขาระชากบ่อยกราชาบบ่อยพวกธุรกิจต่างๆและอุตสาหกรรมต่างๆเขาก็เลยไม่ไม,ไม่คอยไปลงทุนที่ที่เขามาลงทุนเมืองไทยเนี่ยก็เพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยไฟฟ้ามีมีเสถียรภาพพอไฟฟ้าคือเราผลิตเกินใช่ไหมผลิตเกินเนี่ย มันก็ทําให้ค่าไฟแพงขึ้นค่าไฟแพงขึ้นเมื่อก่อนนี้ค่าไฟแพงแพงแพงมากสี่สี่บาทกว่าแล้วก็ค่อยๆลดลดลดลงมาเรื่อยๆในในช่วงนี้ก็ค่าไฟก็ถ้าถ้าคิดเป็นหน่วยที่ใช้ตามบ้านเรานะครับก็คือเท่าไรนะสามบาทสามบาทแปดสิบแปดเนาะใช่ไหมสามบาทแปดสิบแปดสตางค์สามบาทแปดสบ 88, ิสบแปดสตางค์ 88, ต่อหน่วยเออ,อันนี้เป็นค่าไฟ ไาแล้วเมื่อก่อนนี่มันสี่บาทกว่านะอันนี้คือค่าไฟเมืองไทยที่ว่าที่ว่าทําไมมันราคามพเป็นแบบนี้แล้วคราวนี้มาดูแหล่งการผลิตไฟเนี่ยการผลิตไฟของของของเราเนะี่ยมันส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็จะเป็นแบบผลิตไฟแบบใช้ใช้ฟอสซิลคือใช้ก๊าซธรรมชาติเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยใช้ใช้ก๊าซธรรมชาติมากผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากที่สุดนะ แหล่งแหล่งที่ได้ได้จากก๊าซธรรมชาติก็คือมีมีมีสามแหล่งด้วยกันก็คือแหล่งที่หนึ่งก็คือจากอ่าวไทยเราเนี่ยจากอ่าวไทยเราเนี่ยก็จะก๊าซธรรมชาติที่ขุดได้ในอ่าวไทยนานแล้วแหละสม,สมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเคยได้ยินสมัยนชาชาจะบอกว่าโทช,ช่วงชัดชวาลเพราะว่าเ,าเราเราเริ่มขุดขุดแก๊สธรรมชาติจากจากอ่าวไทยมา เอามาผลิตไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ค่าไฟมันก็จะถูกถ้าเราใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยแต่ว่ามันไม่พอไงไม่พอเราก็ไปเอาก๊าซธรรมชาติจากพม่าก๊าซธรรมชาติจากพม่าก็คือโดยการต่อท่อมาอ่าต่อท่อมาการการขนส่งทางทางท่อเนี่ยมันมันประหยัดมันประหยัดมันถูกกว่าการขนส่งมันมันจะถูกกว่ามันก็มันก็จะแพงกว่าของของอ่าวไทยเรานะเพราะอ่าวไทยเราเราก็วางท่อเหมือนกันนะวางท่อเหมือนกัน แล้วการธรรมชาติแหล่งที่สามคือเราต้องเอามาจากต่างประเทศคือจะต้องบรรทุกใส่เรือมาอย่างเงี้ยใส่เรือมาอย่างเงี้ยก็จะจะแพงหน่อยเนี่ยมันมันแพงเรื่องค่าขนส่งฮนะแพงเรื่องค่าขนส่งอันนี้ก็คือการผลิตไฟฟ้าโดยโดยใช้การธรรมชาติแล้วก็จะมีการผลิตไฟฟ้าที่บริษัทเอกชนเนี่ยเขาเขาสร้างเขาสร้างขึ้นมาเขาสร้างมาอาจจะเป็นกังหานลม หรือโซล่าฟาร์มคือคือ <c oughs> ขอไปเป็นพลังงานงานไฟฟ้าจากจากแสงอาทิตย์อะไรเนี่ยคือคือเมื่อก่อนนี้เขาเ <c oughs> ขาจะส่งเสริมนะส่งเสริมส่งเสริมให้ให้เอกชนอะทำเพื่อ, <c oughs> เ,พอเพื่อเป็นเป็นพลังงานไฟฟ้าสะอาดเอามาใช้เนี่ยช่วงหลังๆนี่นะ <c oughs> ช่วงหลัง, <c oughs> งๆเนี่ยการการลงทุนเนี่ยของของต่างประเทศเนี่ยเขา <c oughs> เขาเขาดูในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยไง ดูในสิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะมาดูว่าการผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยใช้พลังงานสะอาดคือพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานจากฟอสซิลอันไหนมากกว่ากาันเขาก็จะมาดูคือเขาจะพยายามให้ส่งเสริมใช้พลังงานสะอาดมาเชื่อเพื่อเพื่อใช้ในประเทศเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราใช้พลังงานสะอาดเยอะ เขาก็จะมาลงทุนเนี่เป็นเงื่อนไขของของเขาทางยุโรปอะไรเนี่ยเขาเขาเงื่อนไขคราที่มาดูตามบ้านเราตามบ้านเราเนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยมันมันมีแดดแดดทั้งปีฮะแดดมากแดดน้อยการที่เราจะติดแผงโซลาเซลล์บนหลังคาเราเนี่ยนะการที่เราจะติดแผงโซลาเซลล์บนหลังคาเราเซึ่งเขาเรียกอะไรนะโซลารูปใช่ไหมโซลารูปให้เข้าไปก่อน เขาเรียกโซลารูปคือถ้าถ้าเป็นฟาร์มเป็นเป็นแบบบนพื้นดินกว้างใหญ่เลยโซลาฟาร์มเนี่ยติดหลังหลังคาเราเนี่ยโซลารูปเนี่ยตามบ้านเราเนี่ยจริงๆเราเราก็จะต้องติดติดแผงแผงโซลาเซลล์นะจริงๆมันถ้าให้ติดตอนนี้นะมันแพงแพงมากเลยเป็นแสนนะฮะเป็นแสนมันมันก็มีหลายหลาย,หลายขนาดอะหลายขนาดสมวัตต์ห้าวัตต์ปกติผมผมมองดูแล้ว ตามบ้านต่างๆนะติดสักห้าวัตเนี่ยก็กําลังดีกําลังดีแต่ว่ามันมันแพงไงมันแพงติดทีก็คือหลักแสนอะ่ะแสนขึ้นอะ่ะหลักแสนไม่ไม่ไม่เคยตม่ตมตม่ตมกลัมต่ากว่านี้เลยนะเหตุผลที่มันแพงเพราะอะไรก็เมื่อวานนี้ก็ลองไปเสิร์ชหาดูข้อมูลข้อมูลที่ที่การการติดไอ้แผงโซลาร์เซลล์โซลารูบบนบน,บนหลังคาบ้านเรา เขาบอกว่ากระบวนการเนี่ยมันยุ่งยากการที่เราจะติดแผงแผงโซ,โซลาเซลล์โซลารูบบนหลังคาเรานะเราจะต้องไปขออนุญาตถึงห้าหน่วยงานต้องขออนุญาตถึงห้าหน่วยงานนะมันมันไม่ใช่อะไรนะเรื่องพลังงานเรื่องการไฟฟ้าอะไรนอกนั้นเราต้องต้องไปแจ้งอะไรนะท้องถิ่นอะไรด้วยนะการที่เราจะไปติดบนหลังคาเราอะต้องต้องไปแจ้งพวก อบตอกทมอ,อะไรต่างๆเนี่ยคือคือจริงๆมันไม่น่าจะมาเกี่ยวอะไรด้วยไงถ้าเราจะใช้พลังงานซึ่งพลังงานมันเป็นเป็น,ปนแสงที่เป็นพลังงานของทุกคนใช่ไหมฮะเป็นพลังงานของทุกคนน่ะเราจะใช้ทําไมเราต้องไปขอคนนู้นขอ,อ,อคนนี้อะไรไปไปทั่วเลยต้งเขาบอกต้องห้าหน่วยงานนะซึ่งเวลาไอ้บริษทัทที่ที่ท,ที่รับจ้างรับจ้างติดโซลาเซลล์เนี่ยนะเขาก็บวกไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปหมดเลย พวกการขอนะัวจะขอได้เนี่ยเป็นปีขอยากกว่าจะได้นะขอขอถึงห้าหน่วยงานไงขอถึงห้าหน่วยงานคผมจําได้มปหมดแล้วมันหน่วยงานนะมันม,มีทั้งการไฟฟ้าการไฟฟ้าก็ด้วยแหละท้องถิ่นก็ด้วยแหละไอ้ก็อะไรนะเขาเลือกอะไรพัฒนาอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับพลังงานอนะเกี่ยวกับพลังงานอะไรเนี่ยมีมีมีห้าห้าหน่วยงานที่ท,ที่ต้องขอ มันก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายมีการเก็บภาษีมีนอกมีนยอะไรผมผมไม่รู้นะมันบวกอยู่ในค่าค่าใช้จ่ายเนะี่ยไอ้ที่เวลาเรา,เราจะติดถผงโซลาเซลล์ถ้าถ้าถ้าจะติดอย่างถูกถูกที่สุดนะก็คือประมาณผมดูแล้วราคาประมาณแสนสองโอ้แพงอะ่แะแล้วกว่กว่าจะได้เงินคืนนี่เป็นเป็นสิป,นปีนะเพราะเราคิดถึงค่าไฟที่เราจะได้คืนนะคือ,ค,อคือการไฟฟ้าเขาก็บอกว่า ถ้าคุณติดของผมงมคุณตามท้องไร่ท้องนาใช้เองนะก็นั้นไม่ต้องขอก็ได้เพราะว่ามันมันไม่ต้องมานี่แต่ถ้าเรามาติดแบบมาขนานกับกบนารการไฟฟ้าคือคือโซล่าเซลล์เนี่ยมันมันจะใช้ได้ตอนกลางวันใช่ไหมใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันทุช่วงที่มีแสงอาทิตย์แต่ถ้าเป็นเป็นช่วงกลางคืนมันไม่มีแสงเราก็ต้องใช้ไฟจากจากการไฟฟ้ามันก็ต้องไปต่อขนานต่อต่อขนานกันถ้าหากว่าเราเราอยากจะให้ใช้ได้กลางคืนอีกเนี่ย เราก็จะต้องติดอะไรเขาเรียกแล้วแบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่เนี่ยจะชาร์จเข้าไปในเวลาเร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 า,เราใช้ไฟไฟตอนตอนกลางวันมันเหลือใช่ไหมไฟตอนกลางวันมันเหลือเนี่ยมันก็จะชาร์จลงไปในในแบตเตอรี่เพื่อให้เราใช้กลางคืนแต่แบตเตอรี่เนี่ยโคตรแพงไอตัวแพงที่สุดคือแบตเตอรี่เขาบอกว่าจริงๆกฎหมายผ่านผ่านแล้วนะผมผมดูกฎหมายผ่านผมถึงมาสนใจไง เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยไอห้าหน่วยงานเนี่ยไม่ต้องไปขอแล้วกฎหมายเรื่องพลังงานการการติดส่ลารู้่ะไม่ต้องไปขอเพราะมันไม่เกี่ยวแล้วเพเขาถือว่าไฟฟ้าเนี่ยไอพลังงานแสงที่เป็นของประชาชนทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ได้ไม่ต้องไปขอคือทําได้เลยทําได้เลยแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ที่มีราคาแพงมีราคาแพงเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์อเตอร์ เพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์นี่นะมันจะเป็นตัวแปลงกระแสไฟคือคือเราเราผลิตแสงไฟฟ้าจากจากพลังงานแสงอาทิตย์มันก็เป็นไฟกระแสตรงฮะตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะมาแปลงจากกระแสไฟตรงมาเป็นกระแสไฟสลับมาแปลงเป็นกระแสไฟสลับเพื่อใช้ใช้ในบ้านใช้ในบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าใครติดติดโซ โซลาเซลล์เนี่ยโซลารูปบนหลังคาเนี่ยนะกลางวันเนี่ยเราเราก็เ,าเหมือนเนเราใช้ไฟฟรีฮะใช้ไฟฟีเลยแต่กลางคืนก็ต้องใช้ไฟของของการไฟฟ้าทีนี้พอเราเราไปต่อขนานใช่ไหมต่อต่อขนานกับกับการไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้ไฟเกินมันก็จะไปดันมิเตอร์เราใช่ไหมดันมิเตอร์เราแทนที่มิเตอร์จะไหลไหลเข้ามันกลายเป็นไหลออกอันเนี้ย อันนี้มันมันจะต้องมีเงื่อนไขกับการไฟ้าอีกว่าจะจะรับซื้อคืนเราเท่าไหร่แต่เวลาเราซื้อจากการไฟเนี่ยเขาเราจะต้องซื้อสามบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ใช่ไหมะซื้อสามบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์แต่ว่าถ้าเราขายเขาเนี่ยเขาเราจะต้องขายถูกกว่าเขาไงขายถูกกว่าเขาตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยทางเห็นเห็นทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาจะสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของคนไทยโดยฝีมือของคนไทยคือมันก็จะถูกกว่า เพราะตอนนี้ตอนนี้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมันยังแพงอยู่คุณภาพดีๆแพงอยู่แต่คนไทยจะจะผลิตเองไงจะส่งเสริมให้คนไทยผลิตเองและอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวแผงโซลาเซลล์ตัวแผงโซลาเซลล์เนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะให้มีอายุยืนยาวแบบใช้ได้ทนขึ้นเนี่ยก็เห็นเขาบอกเขาจะไปประสานกับประเทศจีนประเทศจีนไปขอซื้อ แผงโซลารเซลล์ในราคาถูกๆคือคือประเทศจีนเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าผมผมดูแบบการการการผลิตนะถ้าถ้าไม่พูดถึงถึงไอ้ไอพวกพวกที่ว่าสีเทานะพวกของของคุณภาพต่ำนะเขาก็พอใช้ได้เพราะสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะสมัยผมเด็กๆนี่นะไอสินค้าที่ได้มาตรฐานที่สุดก็คือสินค้าจากอเมริกา อันนี้จะเป็นสินค้าที่ที่ได้มาตรฐานที่สุดนะฮะช่วงนั้นอนะ่ะพออเมริกาผลิตสินค้าขึ้นมานะญี่ปุ่นก็จะไปก๊อปปี้ไปก๊อปปี้ของจากจากอเมริกามาอย่างเมื่อก่อนเนะี่ยเขาจะใช้ว่า made in USA USA แล้วก็มีตัวจุดหนึ่งตัวใช่ไหมฮะญี่ปุ่นก็ไปก๊อปปี้ของของอเมริกามาเลยฮะก๊อปปี้ของอเมริกาแล้วก็ใช้ว่า made in USA ก็คือ USA เนี่ยฮะแต่ว่าไม่มีตัวจุดเนี่ยญี่ปุ่นเขาบอกของของของผมเป็นเม็ดิน USA ไม่ไม่ใช่เม็ดิน USA เนี่ยเพราะคือไปปปี้ของอเมริกาตอนหลังๆเนี่ยญี่ปุ่นพัฒนาพัฒนาประเทศมาเนี่ยสินค้าจากญี่ปุ่นก็ไปเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะสิ่งที่ต่อไปก็คือจีนจีนก็ไปกปก p y ป o p สินค้าจากประเทศต่างๆทั่วโลกเอามา แต่ว่าช่วงเนี้ยเท่าที่ผมดูคือสินค้าคุณภาพจากจีนน่ยถ,ถ้ามีการรับรองมาตรฐานจากจากรัฐบาลอะไรเนี่ยผมถือว่าเขาเขามีมาตรฐานนะอย่างอย่างนึกถึงสิหวัวบวยอย่างเงี้ยโทรศัพท์เนี่ยจริงๆมันพัฒนาไม่แพ้ใครเลยนะสินค้าไอไออินเวอร์เตอร์มันการตอนนี้ที่ดังที่สุดที่ทใช้ในการแปลงกระแสไฟตรงเป็นกระแสไฟสลับของของโซลารูมเนี่ย โม้บ่วยนี่เป็นเป็นยี่ห้อที่ที่ดังที่สุดนะที่ดังที่สุดรัฐบาลเขาบอกเขากำลังไปเจราจาเจราจากับประเทศจีนว่าขอจะขอซื้อแบบแผงโซลารเซลล์จากประเทศจีนเนะี่ยที่มีคุณภาพดีนะรับประกันอย่างน้อยก็คือสิบปีแต่จริงๆแล้วแผงโซลาเซลล์นะถ้าถ้าถ้าเราจะติดนะมันมันมันต้องรับประกันไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีนะ ต้องไม่น้อยกว่า2ี่พาพีถึง,ถ,งถึงจะคุ้มนะเพราะเราติดทีเยอะไงติดทีมันมันหลายตังก็ทางทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามส่งเสริมส่งเสริมให้ผลิตอินเวอร์เตอร์ในเมืองไทยอ่ามันมันก็ถูกลรงใช่ไหมเพราะเราถ้าเราไปใช้ของโหรมันมันก็คงจะแพงอะ่ะเพราะมันมันมันของของต่างประเทศมีคุณภาพดีที่สุดนะตอนนี้แต่ถ้าเราได้แผงโซลาเซลล์ที่ดีมีมีคุณภาพ มา,มาใชอ้อีกอันหนึ่งมันก็จะลดลงและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างหนึ่งก็คือทางรัฐบาลเขาบอกเขาจะเทรนคนคนติดตั้งอะ่ะค,คนที่ติดตั้งโซลารูปอ่ะโซลาเซลล์บนหลังคาเนี่ยคือคือเหมือนว่ามีการฝึกอบรมเพื่อจะให้มีคนทําแบบนี้เยอะคือตอนเนี้ยมันมีบริษัทอยู่ไม่กี่บริษัทแล้วครับที่ที่รับติดตั้งรับติดตั้งโซลารูปตามหลังคาเนี่ยุผมไปเสิร์ชดูตาม ตามราคาต่างๆเล้นนะแค่แค่สวัตนะ3วัตตเนี่ยแสนสองเนี่ยประมาณแสนสองแล้วล่ะแต่ถ้าหากว่ารัฐบาลทําได้อย่างอย่างที่พูดนะต้องต้องดูปลายปีนี้แต่เพราะว่ากฎหมายผ่านสภาแล้วไงถ้าเขาทําได้คือสามารถผลิตอินเวอร์เตอร์เองได้สามารถไปซื้อแผงโซลาเซลล์จากจากจีนในในราคาถูกได้และสามารถเทนคนที่จะติดติดตั้ง ไอโซลารูฟเนี่ยนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าค่าติดตั้งเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนคนที่รัฐบาลเทนมันนะ่ะค่าติดตั้งจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งอะค่าแรงนะอยู่ประมาณหนึง่งส่วนค่าของอีกต่างหากเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยมันมันไม่ต้องไปขอไงไม่ต้องไปขออนุญาตไอห้าหน่วยงานของของรัฐบาลอีกแล้วหอใคใ้เสียเวลาที่ว่ารอเป็นปีมันง่ายซึ่งซึ่งบริษัทที่ติดตั้งเขาก็ใช้ไอไอตัวนี้แหละเป็นค่าใช้จ่ายเขาเหมือนกันในการติดตั้งในการติดตั้งไอโซลารูฟเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายมีอย่างเดียวที่คือที่เราเราจะต้องบอกเขาก็คือว่าบอกเขาแจ้งให้ทราบอ่ะแจ้งให้ทราบทางออนไลน์แค่นั้นเองซึ่งบริษัทเขาคงทาให้ได้อ่ะแต่วิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะต้องมีมีไลเซนส์นของของวิศวกรเซ็นเซ็นรับรองนะมีการเซน็นรับรองแสดงว่าบริษัทที่จะมาติดตั้งเนี่ยจะต้องเป็นระดับวิศวกรคือมันจะต้องแข็งแรงอ่ะแข็งแรงทนทานคือคือรับแรงลมได้ใลการติดตั้งเนี่ยถ้า ถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยวิศวกรก็ต้องตง้องต้องรับผิดชอบก็เขาบอกปลายปีน,นี้น่าจะรู้ผลผมก็รออยู่นะเขาบอกว่าถ้าหากรัฐบาลทำอย่างนี้นะทำอย่างที่ว่าก็คือว่าไม่ต้องไปขอญาตใครแล้วถือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นของประชาชนนะรัฐบาลสามารถผลิตอินเวอร์เตอร์ ที่แปลงกระแสไฟตรงเป็นกระแสไฟสลับในประเทศได้เอามาใช้กับโซลาเซลล์ได้นะมีการไปเจรจากับประเทศจีนกับประเทศจีนเพื่อลดลดค่าราคาไอแผงโซลาเซลล์นะมีการเทรนนิ่งเขาบอกเห็นเขาบอกจะตามภูมิภาคต่างๆประมาณหน0 0งหนึ่งหมื่นหนึ่ชุดอะ่งหมื่นคนไม่ใช่คนหรอก ขาเออเอาหมื่นคนก็ได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นคนเนี่ยแหละเพื่อให้มาติดตั้งถ้าทําอย่างนี้ได้นะเขาบอกค่าค่าติดตั้งโซโซลาเซลล์โซลารูปเนี่ยบนหลังคาเนี่ยนะจะลดลงอย่างน้อยอะ่ะครึ่งหนึ่งคือจริงๆเขาบอกลดมากกว่านั้นแต่ว่าเขาพูดแบบง่ายๆก่อนว่าจะลดลงเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งคือพูดง่ายไม่เกินหกหมื่นอะขนาดหวัตต์เนี่นะ คือห้าบาทเนี่ยกาลังดีสามตต์มันน้อยไปสามตต์อะน้อยไปห้าตต์เนี่ยกําลังดีเลยจะไม่เกินหกหมื่นไงจะไม่เกินหกหมื่นถ้าถ้าพูดลักษณะนี้นะเราลดค่าไฟได้ได้ซึ่เดือนสองพันเนี่ยนะไม่กี่ปีก็คืนทุนแล้วไม่กี่ปีก็คืนทุนนะก็ผมก็รออยู่นะว่าจะสําเร็จหรือเปล่าว่าจะสําเร็จไหมเพราะผมก็รู้นอผมอยากติดไงเพราะ โดยปกติทั่วไปเราคนติดไอโซนารูปได้นะต้องเป็นคนมีตังค์ต้องมีคนมีตัง,ตงคน์นะฮะแต่คนแบบชั้นกลางคนไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยที่จะประหยัดไฟได้เนี่ยอาจจะอาจจะยากแต่ถ้าหากวิธีนี้มาได้นะผมว่าโอเคเลยแหละผมผมก็น่าจะติดละผมก็คงจะติดนะเพราะว่าให้ติดเป็นแสนเนี่ยแล้ว25ปีเอาสิปีคืนทุนเนี่ยอ่าสิปีคืนทุนส่วนอีก อีกสิห้าปีก็เป็นกําไรเเป็นกําไรผมผมผมรับได้นะเ <c oughs> พราะว่ามันประหยัดพลังงานได้จริงๆอันนี้ผมขับรถมามาถึงเนี่ยเดี๋ยวผมผมขออยากไปซื้อน้ําก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปเข้าสวนขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ซื้อน้ำเกียบร้อยต้องซื้อเผื่อพรุ่นี้ด้วยเพราะาพรุงนี้ร้านร้านเขาจะหยุดหยุดหนึ่งวันก็เลยต้องมาซื้อสำรองไว้ก่อนอันนี้ก็จนจะถึงสวนผมล้อีกประมาณสองรอเมตรถ้าใครที่ดูดูผมไลฟ์สดเป็นประจำก็คงจะจำเส้นทางได้นะครับขับรถมาทางนี้ตลอดขับทุกวันนะฮะ บรรยากาศเชา้ชาๆแดดไม่ร้อนผมผมชอบจริงๆผมชอบแดดไม่ร้อนเนี่ยดีเพราะผมเนี่ยเจอแดดมากๆไม่ไหวแล้วโอ้ตัวดําไปหมดแล้วโอ้แถวนี้นาะข้าวเออข้าวลม้มนี่แสดงว่าลมแรงเมื่อวานนี้ผมผมไม่ได้เข้ามาไงเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเท่าเมื่อแต่ไปช่วยลูกขนของช่วยลูกขนของที่คอนโด ข้าวแถวนี้เริ่มออกรวงแล้วฮะเขาเรียกอะไรตังท้องว่ะออกรวงมาแล้ววันนี้เป็นวันจันทร์แต่เอกชนคงคงไม่ได้หยุดนละถึงสวนผลแล้วฮะขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนนะครับ